อ่า สวัสดีครับผมมาลองเสียง ซี ดี YAMAHA นะครับผมเป็นรุ่นเป็นรุ่น ซี ดี เอ็กซ์ นะครับขีด สี่เก้าเจ็ด นะครับผมตอนนี้ลองกับแผ่น เอ็ม พี สาม นะฮะ นี่นะฮะสภาพสวยนะครับ เป็นสินค้าฝากขายนะ มีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรีโมทเขานะฮะ integrated amp ที่ใช้เป็น P T Yodo ครับรุ่น Nova ครับครับลดเสียงเพิ่มเสียงเนี่ย ลำโพงที่ใช้ลองเป็น Phase Technology คู่นี้ครับ อ่ะขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ร้านเปิด เก้าโมงครึ่งปิด ห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ผมลองเอ่อ output เป็นอนาล็อกออกมา แล้วก็ผมลองเป็นดิจิตอลด้วยนะครับผมเป็น coax กับ optic นะฮะ เนี่ยนะฮะ อันนี้ coax นะครับ อันนี้ optic นะฮะ เนี่ยนะฮะ เสียงดีมาก อ่ะ เดี๋ยวผมลองเป็นแผ่นแผ่นแท้นะ แผ่นแท้อันนี้ เอ็ม พี สาม นะฮะ เอ็ม พี สาม นะครับ ลองให้เห็นเห็นเลยนะครับ อ่ะ อันนี้แผ่นแท้นะครับ เนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทอันนี้อ่านแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทก็ข้าม track ได้ next track ได้นะครับ back กลับได้นะครับ แล้วก็กอได้นะครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ยฮะกอได้นะ อ่า เนี่ยฮะ อันนี้เป็นรีโมทเทียบนะครับ เนี่ยครับเขาฝากขายตามนี้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ เนี่ยครับที่ผมบอกต่อนะฮะดิจิตอลนะ coax optical นะฮะ นี่นะฮะ นี่ coax นะฮะ อันนี้อนาล็อกนะฮะ อ่า ใช้งานได้หมดทุกฟังก์ชันนะครับ เนี่ยนะฮะ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมลองแผ่น write อีกสักแผ่นนะครับ อ่า นี่แผ่นแท้นะครับ อันนี้แผ่นแท้ อ่ะ นี่แผ่น write นะครับ กด play นะ อ่านทุกแผ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นแท้ แผ่น write แผ่นก๊อปนะฮะ เอ็ม พี สาม นะฮะ เนี่ยครับ อ่านแล้วนะ อ่า อันนี้แผ่นก๊อปนะครับ โอเคครับผม สวยมากๆ เสียงดีมากๆครับ